ดีค่ะ พี่สมสวงนะคะ ถามพี่สมสวงหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วพี่สมสวงเองเนี่ยไม่ได้ตาบอดมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ
ค่ะ บอดแต่เกิดค่ะ แต่ว่ามองเห็น
อืมก็คือจริงๆแล้วถือว่าตาบอดตั้งแต่เกิดแต่ว่าตอนที่เกิดมาก็ยังสามารถที่จะมองเห็นได้บ้าง
อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ในระดับหนึ่ง
ตอนนั้นนี่เห็นเห็นในระดับระดับไหน
ระดับไหนตอนนั้นไม่ทราบค่ะ เพราะว่า เอ่อ การแพทย์ไม่เจริญเท่าทุกวันนี้ เขาไม่ได้บอกระดับว่าเท่าไร
อืม อือฮึแต่ตอนนั้นคือยังยังเห็นในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้
ใช่ค่ะ
ดูทีวีได้
ดูได้ค่ะ ชอบดูด้วย
ชอบดูด้วย <chuckles> ใช่ไหมคะตอนนั้นคือใช้สายตาส่วนใหญ่กับการ
ดูทีวี
ดูทีวีเลยนะคะ
เพราะแม่บอกว่า "อยากจะดูก็ดูไปเถอะ
อืม
ถ้าไม่ดูไม่เห็นอะไรไว้ อีกหน่อยถ้าไม่เห็นแล้วจะเสียดาย"
อืมตอนนั้นก็เลยใช้สายตาเต็มที่เลยแล้วพอเทียบกับตอนนี้แตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างค่ะ เพราะหงุดหงิด เพราะว่าเคยมองเห็น ถึงไม่เห็นเยอะ แต่ก็อยู่ในระดับหนึ่ง
อืม อืมแต่ตอนนี้นี่คือเห็นน้อยกว่าแต่ก่อนเลยใช่ไหมคะ
เอ่อ น้อยมากเลยค่ะ เป็นหางตานิดหนึ่ง ไม่ถนัด
ทำไมถึงสามถึงเปลี่ยนแปลงมาเป็นแบบนี้ได้
เอ่อ มีช่วงหนึ่งตาอักเสบค่ะ พอดีเขาเผาตะกั่วตรงหลังบ้าน แล้วก็เป็นตาอักเสบ
อืม
แล้วก็ปวดตามาก ไปโรงพยาบาลหมอว่าเป็นต้อหิน แล้วก็
อืม
จะ เอ่อ ปวดตาจัด ๆ อยู่ สองสาม วัน
อืม
ลืมตามาอีกทีนี่เป็นฝ้าขาวแล้ว
อ
ตอนช่วงที่ปืวดตานี่มองอะไรไม่ได้เลย
ม
เป็น เป็นหมอกหมดเลย หมอก
ค่ะ
จัด ๆ เหมือน เอ่อ ตะคุ่ม ๆ อย่างเดียว พอ
ตอนนั้นอายุเท่าไรอะคะ
ยี่สิบห้า ค่ะ
ยี่สิบห้าคือเริ่มเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วตอนนั้นที่เป็นตาอักเสบแป๊บเดียวเลยใช่ไหมคะ
เริ่มจะมองเห็นค่ะวูบเดียวเลย ค่ะวูบเดียวเลย
ไม่ได้มีอาการมาก่อนล่วงหน้า
ก็มีมีบ้างค่ะ
นานเลย
มีปวดกระบอกตา แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นต้อหิน
อืม อืมแล้วพอวันนั้นที่จุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยอาจจะเห็นแค่แสงเล็กๆน้อยๆตรงนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกแตกต่างหรือว่าไม่เหมือนกับ
เอ่อรู้สึกไหม รู้สึกค่ะเพราะว่าปกติคือจะทำงานบ้านเนี่ย
คน อืม
เวลาของตกของอะไรหล่นเนี่ยก็ยังพอ พอมองเห็นแต่พอไม่เห็นเนี่ยต้องใช้หางตาดูมาก
อือฮึ
ๆ แล้วต้อง ต้องควานเอา
อืม
ต้องควานเอาว่า ปกติถ้าอย่างช้อนตกถ้วยตกเนี่ยจะมองเห็นจะเก็บเองได้
อืม
แต่พอช่วงที่ไม่เห็นเนี่ยค่อนข้างจะลำบากกว่า จะช้ากว่า
ค่ะก็คือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้คือจะทำอะไรช้าลง
ช้าลงค่ะ ๆ
ในเรื่องของการสัมผัสต่างๆอันนี้ก็จะเริ่มสัมผัสได้แตกต่างไหมคะยากขึ้นไหมคะ
สัมผัสนี่ไม่ค่ะ แต่ว่าการเดินช้าต้องระวัง
อืม
ต้องกะระยะ
ต้องระวังมากขึ้น
ค่ะ ต้องระวังค่ะ เพราะว่าตอนที่พอมองเห็นอย่าง อย่างประตูตรงไหน ตรงไหนจะเห็น
อืม
ที่มองไม่เห็นจะ จะเริ่มเดินช้า ต้องระวัง
ค่ะจริงๆเท่าที่ทราบมาว่าพี่สมสวงเอง ในครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่อยู่ในฐานะปานกลางระดับหนึ่ง มีรายได้ จริงๆแล้วพี่สมสวงเองสามารถที่จะอยู่บ้านใช้ชีวิตอย่างสบายได้เลย แต่คราวนี้ตอนนี้พี่สมสวงมาอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพของคนพิการตาบอด มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง รู้จักที่นี่ได้ยังไง
เอ่อ ได้ยินจากข่าววิ วิทยุกระจายเสียงประเทศไทย เขาจะมีช่วงสารคดีสั้น ๆ เนี่ย เขาจะบอกว่าที่นี่เปิดฝึก เอ่อ สตรีตาบอดที่มีอายุหน่อย ที่ไม่ใช่เหมือน
อืม
เหมือนโรงเรียนพญาไทอะ
อือฮึ
ก็เลยอยากจะมา แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มา เพราะทางบ้านเขาบอกว่า "จะมาทำไม ลำบาก"
อืม
กว่าจะมานี่ได้ก็นานค่ะ ได้ยินตั้งแต่ปี สองห้า กว่าจะเข้านี่ก็ปี
อือฮึ
สามเก้า ถึงได้เข้ามาเรียนที่นี่
อืม ที่บ้านก็คัดค้านมาโดยตลอดในช่วงแรกๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำยังไงที่บ้านถึงยอมรับที่จะให้มาที่นี่ได้
น้าช่วยค่ะ
อืม
น้าช่วยก็เลยพามาสมัคร พามาดู
ค่ะ
คือไม่ ไม่สนแล้ว คือจะมาแล้วล่ะ
อืมก็
เพราะอยากทำงานเลี้ยงตัวเองมากกว่า
คือรั้นว่างั้นเถอะช่วงนั้น
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าอยากจะทำอะไรด้วยตัวเอง ทั้งๆที่จริงๆก็มี
จริง ๆ อยากทำมานานแล้ว
อืม
ไม่ ไม่อยากอยู่อย่างงั้น มัน มันต้องนั่งรอแต่ละคน ต้องรอให้เขาหาให้ ให้เขาเลี้ยง อืม ไม่อยาก
อืม มันเกิดความรู้สึกอึดอัด
ใช่ค่ะ คืออยาก อยากทำงานตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้มา
ก็เลยตัดสินใจที่จะมาอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพคนตาบอดสามพราน
ใช่ค่ะ
ซึ่งที่นี่เขาเป็นศูนย์ฝึกอาชีพหญิง ก็จะมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอมาอยู่ที่นี่แล้วตอนเริ่มเข้ามา เขาแนะนำยังไงบ้าง เราจะให้เราฝึกอาชีพยังไง หรือมีหลักสูตรมีการสอนยังไงบ้าง
ก็ ก็แนะนำหมดอะค่ะว่า การใช้ชีวิตที่นี่จะ จะทำยังไง ต้องทำอะไรบ้าง คิดว่าจะไหวไหม
อืม ค่ะ
เอ่อ พอดีเข้ามาเนี่ย ซิสเตอร์เขาก็ถามว่า จะคิดว่าจะเข้ากับเด็ก ๆ ได้ไหม รุ่นน้อง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เพราะช่วงที่เข้ามานี่ก็ ตอนนั้นก็ สามสิบเอ็ด แล้วอายุ
เพราะส่วนใหญ่ที่เข้ามาฝึกอาจจะ
อายุน้อยกว่าค่ะ
อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าบ้าง
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วพอเข้ามาถึงแล้วในการฝึกเห็นว่าที่นี่เขาก็มีการฝึกอยู่หลายอย่างหลายประเภท มีทั้งเรื่องของการนวดก็มีการฝึกเรื่องของโครเชต์ knitting ตอนนั้นพี่สมสวงเลือก
Knitting ค่ะ Knitting เลย
เรียน knitting เพราะ
เพราะพ่ออยากได้เสื้อ Knitting
อืม
แล้วก็โครเชต์นี่กลัวว่าตัวเองจะ จะจิกงานไม่ได้
อืม
เพราะเส้นเล็ก
ค่ะ
ถ้าไหมพรมนี่ไม่ต้องจิก เพราะก็เคยเห็นแม่ทำ
ค่ะ
พื้นฐานก็มีบ้าง ที่แม่สอนมาให้บ้างนิดหน่อย
อือฮึ ก็เลยเลือกเรียน knitting
ค่ะ
จนในที่สุดคนได้เห็นความสามารถของเรา แล้วก็ได้ถูกคัดเลือกให้ไปเป็นตัวแทนของประเทศไทย ในการแข่งขันฝีมือคนพิการนานาชาติที่เมืองชิซึโอกะประเทศญี่ปุ่นด้วย ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
อือ งงดีค่ะ
งง
<chuckles>
อึ้งๆไม่รู้ว่าทำไมเราถึงมีชื่อเข้าไปเป็นตัวแทนได้
อึ้ง ๆงง <chuckles> อา ใช่ค่ะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ไป
อืม แต่ว่าพอได้มีชื่อตรงนั้นแล้วก็
ก็ก็คือลงสนามก็คือต้องเต็มที่อะค่ะ
พยายาม ค่ะ
จะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ก็เต็มที่
แต่ที่แน่ ๆ ว่าได้มาแล้ว
ค่ะ
รางวัลเหรียญเงินจากการแข่งขันในครั้งนั้น
เหรียญเงิน
พอได้รางวัลมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ งง
<chuckles>
ตอนที่เขาประกาศ เขาบอกว่า เออ ได้เหรียญเงินนะ อืม ใช่เหรอ ประมาณนี้ เพราะว่าเจ้าภาพเนี่ย สาม คนแล้ว
ค่ะ อื้อฮือ
เยอะ ได้แข่งเยอะมาก จะตาดีหมดเลย มีตาบอดอยู่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ และอย่างตอนนี้เองหลังจากที่แข่งขันมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่สมสวงเองก็ยังคงที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพของหญิงตาบอดอยู่ ตอนนี้ทำหน้าที่อะไรที่นี่คะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็สอนนวดแผนไทยค่ะ
สอนนวดแผนไทย
ค่ะแล้วก็ ก็ยังทำ knitting อยู่ปกติ
ค่ะ ก็สอนรุ่นน้องๆไปด้วย
ค่ะ
นะคะ นอกจากนั้นมาพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึง อาจจะพูดเผื่อๆให้คุณผู้ชมได้เข้าใจในส่วนของผู้พิการด้วย อย่างผู้พิการเองเนี่ย การใช้ชีวิตหรือว่าการดำเนินชีวิตต่างๆ อาจจะไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไป พี่สมสวงใช้ชีวิตยังไงบ้างในแต่ละวันพี่ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา ยันเข้านอนนี่พี่สมสวงทำอะไรบ้าง
ก็ใช้ชีวิตก็ ถ้าถามจริง ๆ ก็คือเหมือนกันน่ะค่ะแต่ว่าคนพิการต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนปกติหน่อย
อือฮึ ค่ะ
ตื่นมาก็ที่นี่จะมีออกกำลังกายกันก่อน
อือฮึ
ไปบริหารกันก่อน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยไปทำเวรที่ของตัวเองมีว่าใครมีจุดไหนตำแหน่งไหน
อืม
แล้วค่อยไปอาบน้ำ แล้วก็ลงมา อา อาหารมื้อเช้า
อือฮึ
แล้วก็เข้าเรียนตามปกติ
ค่ะ
จนเลิก เลิกเวลาเรียนแล้วก็คือ จะไปซักผ้า อาบน้ำ อะไรนั่นนี่ ก็คือปกติเหมือนทุกคนน่ะค่ะ เหมือนทั่ว ๆ ไปน่ะค่ะ
อืม
ในชีวิตประจำวันทุกอย่างเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าบางจุด
ค่ะ
บางจุดที่เราทำไม่ได้ก็ต้องขอความช่วย ช่วยเหลือจากตาดีแต่ที่นี่ส่วนใหญ่จะให้ทำเองหมด
อืม อืม
ก็จากไม่ไหวจริง ๆ ถึงจะขอความช่วยเหลือกัน
ค่ะ